จมครับผม จมนี่ก็จมครับ ผมสะครับ เทหายครับผมเทหาย หายทั้งคู่ ดึงไม่ขึ้นครับรถไถดึงไม่ขึ้นนะครับ งานใกล้ๆนะครับผม นี่ คันนี้ติดสองแล้วนะครับ ของผมติด ครั้งที่สองครับ นี่ติดสามแล้วครับผม ติดไปสามแล้วแล้วคันนี้ ดูเจ้าของรถแกครับ เหลืออีกหนึ่งคันครับ รถไถลากครับ ไม่ได้ครับ ขึ้นไปแล้วครับหนึ่งครับของผมครับเก้าสิบแรงม้าครับผมขึ้นไปแล้ว นี่ร้อยหกสิบแปดแรงม้าครับผม นี่คันนี้สองร้อยสิบแรงม้านะครับ ส่วนคันเหลืองหัวยาวร้อยยี่สิบแรงม้าครับพังครับผม เข้าอู่อยู่นะครับวันนี้หายนะครับผม เดี๋ยวรอคันนั้นมาครับเดี๋ยวจะรีวิวทุกคันนะครับผม
อ๋อจึงเราบ่อยากขาดผมใจผมบ่อยากขาดเลย
เดี๋ยวไปทางไปถ่ายรถ เนาะเดี๋ยวเรา
เอาขึ้น
ต้องเราว่าอยู่
เอายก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 
ยกไปขึ้น เอาโจมาเตรียมขี้ดินเกียร์ลงเกียร์ถมล้อมัน
ยันยันยันลงลงก่อนลงก่อนยันยัน
ล้อลอยมันก็
บ่พ่อบ่พ่อลงลง
ลงลงก่อนลงไหมลงไหม
ขาซ้ายมันเตะออกแล้ว
เออ เอาโจมาก่อนโจมาขุดออก ลงให้เบิดเลย
ลงให้เบิดก่อน แค่หาลองก่อน ถ้ามีดีดเอาก็ขึ้นเฮ้ยรอหน่าแกนจนว่า เออกะสิขุดอยู่ครับจะได้ขุดอยู่ ไอ้คนเด็กขับรถไม่คนนิวาดเนาะนั่งสั่นอยู่เทิงรถอีกปะ
คำไม้แล้วครับผมฝาท้ายคำไม้แล้ว
มันโยกก่อน
เห็นเห็นในรอบมันโยกเดี๋ยวเคลียร์เดี้ยนลงอันดิ้นลง
ฮะ เดี๋ยวดีเอาดีเอา
อ่าได้แล้วลงดำ
สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ